คุณเคยมีอาการเหล่านี้ไหม ออฟฟิศซินโดรม ปวดไมเกรน นอนไม่หลับ ปวดคอ บ่า ไหล่ เครียด เครียดสะสม เราช่วยได้ สเปรย์สมุนไพรนาโน สูตรเย็น บรรเทาอาการปวดเมื่อย สารสกัดจากคราดหัวแหวน และน้ำมันหอมระเหยระกำ กับนวัตกรรมนาโนเทคโนโลยี สิทธิบัตรงานวิจัยจากจุฬาลงกรณ์ เห็นผลทันทีที่ฉีด ล็อกอนุภาคให้ซึมเข้าร่างกายอย่างแม่นยำและตรงจุด ได้รับรางวัลนวัตกรรมระดับนานาชาติถึง สาม รางวัล สองพันยี่สิบเอ็ด Japan Design Idea and Invention Expo เจ ดี ไอ อี สองพันยี่สิบเอ็ด จากประเทศญี่ปุ่น Inventions Geneva Evaluation Day Virtual Event จากนครเจนีวา สวิตเซอร์แลนด์ เซี่ยงไฮ้ International Invention and Innovation Expo เอส ไอ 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 อี สองพันยี่สิบเอ็ด จากประเทศจีน เพื่อยกระดับสมุนไพรไทยสู่สากล จากสมุนไพรไทยบวกนวัตกรรม เป็นสินค้าที่ดีที่สุด เห็นผลที่สุด